สวัสดีครับ
จะมาดูระบบน้ำหยดนะครับที่
อ่านี้เราจะสาธิตระบบ อ่า น้ำหยด
นี่
ในร่องอ้อยนะครับ
ระยะ
ตัวนี้ก็จะม
อันนี้ระยะร้อยเมตร
ีของผมใช้เป็นท่อสี่นิ้วนะครับ
ร้อยสิบประโยชน์
ตัวนี้ก็จะแพงหน่อยอ่า
นี่
ซื้อในราคา หกร้อยห้าสิบบาท ครับ เนิน จะมีวาล์ว อ่าของผมทำยี่สิบไร่ก็คือแบ่งเป็นโซนละสิบไร่
นะครับ อันนี้สี่นิ้ว ของผมนี้สี่นิ้ว
อันนี้ก็เพิ่งต่อได้สองเส้น
อันนี้ยังไม่ได้ต่อ
แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็
อันนี้ test
ลองปล่อยน้ำดูว่ามันแรงหรือเปล่านะครับ
test ระบบ อันนี้ลองให้เป็นระบบ เขาเรียกระบบอะไรไม่รู้เหมือนกัน
มันก็
เดี๋ยวก็ลองลองลอง test ดู
โอ้วันนี้ฝนตกด้วยนะครับที่บรรยายเนี่ย
เดี๋ยวนะครับผม
เนี่ยครับไอ้ติดตั้งระบบน้ำหยดยังไม่เสร็จเลยฝนตกมาก่อน
ดูอยู่ประมาณ ระยะร้อย
น่าจะได้รดน้ำอ้อยอีกทีก็เดือนมีนานู่นแหละ
ร้อยเมตรนะครับอู้อย่างนี้
ผมคาดเดาว่าประมาณนั้นนะครับ เนี่ยครับไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง
ปลายสายก็ออกโอเคนะครับ พุ่งอย่างนี้เลยปลายสายร้อยเมตร
อันนี้ก็ตอน วิ่ง
ระยะ
เดิน
สองร้อยเมตร
ระยะ สองร้อย เมตรนะครับ ผมลองเทสดูแล้วถึงนะ
น่าจะสองสองร้อย
น้ำหยดไปสุดปลายสายเลย สองร้อย เมตรใช้ได้นะ
ร้อยสิบเจ็ด
กับปั๊มผมไม่แน่ใจว่าปั๊มกี่แรง
เดี๋ยว
แต่ผมซื้อมามัน หมื่นแปดพัน เฉพาะตัวปั๊มนะครับ หมื่นแปดพัน ดึงไปทีละเส้นนะครับ ร้อย เนี่ยครับ มันก็จะ อันนี้เทสดูตัวเทสที่ภาพที่เห็นนี้มันจะเป็น อ่า เขาเรียก วิ วินาทีหนึ่งเนี่ยมันจะหยดเยอะกว่า
สวัสดีครับ
เนี่ยครับ อันนี้หยดประมาณ
อืม
สามสิบ นาที
น้องเด็กครับ
แต่สองเส้นนี้ที่ปล่อยหยดมันจะ
อืม
ผมจะปล่อยไอ้น้ำที่เราเห็นข้างต้นอยู่แล้วนะครับ
อันนี้เปิด
คือปล่อย ปล่อยน้ำทิ้งโดยไม่ผ่านน้ำหยดอะ โดยยังไม่ได้ใส่น้ำหยด มันก็ถือว่าแรงนะครับ สิบไร่ต่อประมาณหมื่นหน่อยๆ หมื่นสองนะ